ห้า อัลฟาฟราเสิร์ฟครับ อืมเสิร์ฟเสียไปเองพัฒคูณมีเสิร์ฟ อู้เสิร์ฟลูกพุ่งดีฮะ โทรซ่ามาหัวเสาลูกนี้แม่ทิ้งตัวรับแล้ว ไม่
นำคะแนนเดียวนะครับ ไดมอนด์ฟุตเป็นฝ่ายต้องตามตีเสมอบ้างแล้วก็ทำได้ครับภูสิทธิ์ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ บล็อกโอ้โหบล็อกได้แล้วครับคราวนี้อนุชิตพักดี ต่อครับสิบแปดต่อสิบเจ็ดวันนี้เสิร์ฟดี เสร็จที่ลูกพุ่งอ้าวเลือกทางไหนครับณัฐพงษ์เลือกข้างหลังหยอดติดอีกครั้งก็เปลี่ยนทางเปลี่ยนให้ตีครับโอ้โหชัยวัฒน์ โอ้นี่
ก็ น่าจะได้แต้มเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรครับยังเท่ากันอยู่ไม่ได้นำสองคะแนน ณัฐพงษ์ปล่อยครับปล่อยอยุทธการ under under แล้วลูกห่างตีได้ครับโอ้โหคราวนี้ ได้บอลยากแต่ตีไม่พลาดครับชัยวัฒน์แก้ตัวแต้มที่
ผ่านไปได้ยังไงไม่ทราบนะครับเนี่ย
ยุทธการก็บรรจง under แบบเน้นๆเลย เสิร์ฟครับณัฐพงษ์นำสิบเก้าสิบแปด โอ้โห มา สิบเก้าเท่ากันอุปดาวเสิร์ฟ ณัฐพงษ์ให้ข้างหลัง ยังไม่ผิดพลาดนะครับ เปิดได้ครับเรบิสโกบอลเร็วเอ้าผิดจังหวะ under ครับยุทธการ under กลับหลังให้กันตพัฒน์แต่งหน่อย ยังรับได้เหมือนกันเป็นสุมันกิจนะครับสุมันกิจลงไปเป็นดิโบโร โอ้เซตกลับหลัง ฟาวเหรอครับ
มา
แม่น่าเสียดายครับฟาว
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับ
รุ่นเดียวกับ วันชัยนะครับอายุเท่ากัน
ครับ ใกล้เคียงกัน
ครับ วันชัยทัพวิเศษ กันตพัฒน์ตีครับ ฟาวแต้มที่แล้วใช่ไหม อนุชิตภักดีแก้วครับเสิร์ฟนำยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ เสิร์ฟเบา ให้ แม่บอล ยี่สิบเอ็ดเท่ากัน โลเปสครับมือเซตลงมาเสิร์ฟ ณัฐพงษ์ตั้งให้สูงตั้งให้สูงอย่างนี้แม่ยังเกี่ยวไว้ได้ครับอุมาดาว ให้มาอัลฟาฟราโอ้โห เรบิสโกนำยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดโลเปสเสิร์ฟ เลือกให้ ภูสิทธิ์ครับซ้ายของภูสิทธิ์ ยังผลัดกันนำผลัดกันตามครับภูสิทธิ์เสิร์ฟยี่สิบสองเท่ากัน เสิร์ฟจี้ไปที่อุมดาว แทรกมาที่ ได้แต้มนะครับ เรบิสโกเป็น
พิพัฒน์จันทร์สุขศรีนะ
ครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสอง เปิดได้เอ้า เปลี่ยนลงมา เป็นณัฐพงษ์ลงมาเซตนะครับนี่ครับพิพัฒน์ที่ลงมา สำคัญสุดๆนะครับปลายเซตยี่สิบสามเท่ากันจะยี่สิบสี่เท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ <laughs> ใครจะได้ set point ครับแต้มนี้ ตั้งได้ครับโลเปสโอ้โห ว่าบุกานพลลงมาในช่วงสำคัญนะครับมือเซตโอ้โห
ครับ
หัวจิตหัวใจต้องมั่นคงมาก
<laughs> นี่เราเลือกสามเมตรกลางครับ ให้ กันตพัฒน์ครูมีตีโดนตัวของ อินเท้านะครับ โดนแขนอินเท้าครับ
บอกเลยครับอีกเซตหนึ่งแล้วครับเสิร์ฟครับกฤษดานินสวัย เปิดได้อัลฟาฟราขึ้นล็อกอยู่ ตั้งอีกครั้งครับโลเปสพลิกไปทางขวาโอ้โห เปลี่ยนทางได้เร็ว มาราสิกันนะครับเสิร์ฟ ตั้งให้ ลอยอย่างนี้นี่ใส่สกอร์ได้เลยครับเปิดบอลแรกก็ดี